สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
ยูนะคะเป็นสาว
ค่ะ แล้วก็มาพบกับบุ๋มนะคะ
ค่ะ
คลองเตยพระรามสี่สุขุมวิทค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะมาแนะนำคู่จิ้นนะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีของแบรนด์ยูริ
<laughs> ใช่
คู่หนึ่งด้วยกันค่ะ ช่วยในเรื่องอะไร
ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ ตัวนี้ทาผิวนะคะ ห้ามทาหน้านะคะ ทาหน้าแล้วเป็นไงคะพี่ยุ้ย
ค่ะ ทาหน้าก็อาจจะเกิดการแพ้ เพราะว่าจะมีอะไรนะ เอส เอ เข้มข้น
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือจะเหมาะกับผิวกายของเรามากก่ว่านะคะ
ใช เพราะว่าเราทำมาไว้สำหรับทาผิวเนาะ ไม่ได้สำหรับทาผิวหน้า
ทาหน้าโอเค
ใช่
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย เหลือเท่าไหร่เอ่ย
ถูกต้อง หกร้อยค่ะ คู่นี้หกร้อยค่ะ
จาก หกร้อยห้าสิบ บาทเหลือหกร้อย
ใช่
นะคะ ซื้อกับใครอ่ะ
ตัวแทนที่มีบัตรแล้วก็รหัสนะคะ
โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
บายค่ะ